สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่เรียนออนไลน์อยู่กับบ้านนะคะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ในชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการตวงค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าการตวงเนี่ยมีเครื่องมือในการตวงอะไรบ้าง ถ้านักเรียนอยากทราบนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ
ค่ะนักเรียนเรามาดูนะคะเครื่องตวงนะคะ มีมากมายหลายชนิดเลยนะคะ วันนี้ครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนดูจากรูปภาพจะเห็นว่ารูปแรกนะคะ เป็นช้อนชานะคะ ช้อนชา จะเล็กกว่าช้อนโต๊ะหน่อยนะคะอ่ารูปที่สองนะคะ เป็นช้อนโต๊ะนะคะ รูปที่สามที่มีตัวเลขด้วย อันนี้เรียกว่ากระบอกตวงนะคะ แล้วก็มาถ้วยตวงนะคะ แล้วก็เป็นลิตรนะคะ แล้วก็ถังนะคะ เครื่องมือในการตวงหลายๆชนิดอันนี้นะคะ เราจะตวงทั้งของแห้งแล้วก็ของเหลวนะคะนักเรียนค่ะ เรามาดูการเลือกเครื่องตวงนะคะ และหน่วยการตวง การตวงหมายถึงอะไรนะคะ ก็เป็นการหาปริมาตรนะคะของสิ่งของที่สามารถตวงได้ หรือเป็นการหาความจุภาชนะนะคะ เครื่องมือมีหลายชนิดนะคะนักเรียน ต้องเลือกเครื่องมือตวงให้เหมาะสมนะคะ การตวงของแห้ง ต้องตวงให้เรียบ นะคะเสมอขอบของมันพอดีเลยนะคะ อาจจะมีไม้นะคะปาดที่ปากของถังนะคะ หรือของลิตรหรือของถ้วยตวงนะคะหรือของช้อนตวงเราก็จะปาดให้เสมอเลยนะคะ ค่ะคราวนี้เรามาดูมาตราการตวงนะคะ มาตราการตวงนะคะ เอ่อ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรเป็นหนึ่งลิตรนะคะ หนึ่งพัน มิลลิลิตรเป็นหนึ่งลิตรนะคะยี่สิบลิตรเป็นหนึ่งถัง ร้อยถังเป็นหนึ่งเกวียนนะคะ มาดูในเรื่องของช้อนชาบ้างนะคะสามช้อนชาเป็นหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะสิบหกช้อนโต๊ะเป็นหนึ่งถ้วยตวงนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือมาตราการตวงนักเรียนลองดูแล้วก็จำไว้นะคะ ค่ะนักเรียนสรุปความรู้ที่นักเรียนได้เรียนไปทั้งหมดนะคะ การตวงเป็นการหาปริมาตรของสิ่งของที่สามารถตวงได้นะคะ หรือเป็นการหาความจุของภาชนะนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นการตวงในการหาปริมาตรนะคะนักเรียน ต่อมานะคะ วันนี้คุณครูมีการบ้านมาฝากนักเรียนนะคะ ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะ หน้าที่ เก้าสิบเก้า นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ